จากโจรจากบ้านนามาสู่เมืองใหญ่ สู่เมืองสิวิไลแสงไฟหลากสี แสนสุขลือใจหัวใจล้นพี
สวัสดีครับ อู้บรรยากาศสวยเลย มาแล้วครับ เจอเจ้าของงานแล้ว สวัสดีครับ วันนี้เรามาถึงแล้วครับบรรยากาศของ งาน
ท้ายบ้านพานเก้า
ท้ายบ้านพานเก้านะครับบรรยากาศของ สถานที่แคมปิ้งนะฮะสวยเลยวันนี้ด้านหลังมีทุ่งนาด้านข้างมีทุ่งนามีคลองน้ำมีบ่อน้ำนะฮะบรรยากาศเซตพร้อมแล้ววันนี้เจอเจ้าของงานพอดีเลย สวัสดีพี่กบด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้รบกวนพี่กบ
ได้เลยครับ
อธิบายเกี่ยวกับงานหน่อยครับนี่ไมค์ครับพี่
ครับผมยินดีครับ ก็คอนเซปต์งานก็อยากจะทำเป็นลานกลางเต็นท์ ใครมานั่งดื่มนั่งอะไรมีร้านอาหารมีอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ถ้านั่งดื่มแล้วไม่อยากขับรถก็สามารถกางเต็นท์นอนได้เลยนะครับอนาคตอาจจะต่อยอดเป็นมีรีสอร์ท ต่อตามมานะฮะ
ครับ แล้วอย่างค่าบริการในการใช้บริการนะฮะในกรณีที่มา
ช่วงนี้นะครับถ้าใครมาบริการกางเต็นท์นี่คิด100 บาทต่อหนึ่งหัว
ครับผม
มีบริการห้องน้ำไฟฟ้า
ครับ
ให้ใช้ฟรี
อุปกรณ์นะฮะพวกอุปกรณ์เต็นท์ต้องเตรียมมาหรือว่า
อุปกรณ์เต็นท์ก็ถ้าใครมีมาก็สามารถมาจัดได้เลยนะครับอย่างเช่น
อ๋อ
ที่กำลังตั้งเอาไว้ตรงนู้นนะฮะแล้วก็ถ้าใครไม่มีมาก็ลองมาสอบถามเราอาจจะมีให้เช่า
ครับผม ที่ ชาที่ลานกางเต็นท์เรามีนะฮะแล้วคอนเซปต์ของงานวันนี้เป็นยังไงบ้างฮะมีทีมงานเล่นกี่วงวันนี้
ครับ ใช่ครับ วันนี้ มี น้องดนตรีมุมตึกอะไรสักอย่างนะฮะ
อ๋อนักดนตรีมุมตึกโอ้โหผมนี่ FC แกเลยเพิ่งเจอกันล่าสุดที่กรุงเทพเลย
อ่า อ่าอ่า เดี๋ ยวเขาจะมาวันนี้
ครับ
เขาจะขึ้นเล่นก่อนเป็น folk song
ครับผม
นะครับแล้วก็เสร็จปุ๊บก็จะเป็นต่อเป็นวง
วงข้าวเปลือก
ข้าวเปลือกเลยแล้วก็
แล้วก็พี่ๆฟรีแลนซ์
ฟรีฟรีฟรีแลนซ์ยาวไปถึงประมาณ
ครับผม เที่ยงคืน
เที่ยงคืนครับ
สนุกแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่กบด้วยเจ้าของสถานที่ที่น่ารักด้วยนะครับ
ครับผม ได้ครับ ครับผมที่ชัยนาทนะฮะอำเภอสรรบุรีนะครับ สะพานเก้าผมเลยใช้ชื่อที่ว่าท้ายบ้านพานเก้าเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นท้ายบ้านผมเลยบ้านผมอยู่ตรงนู้น
อ๋อแล้วก็เป็นสะพานข้าม
สะพานที่เก้า
ที่9โอ
ใช่ผมเลย้ใช้ชื่อท้ายบ้านพานเก้า
มีเบอร์โทรไหมครับพี่
081ครับ996 9997นะครับ
ขอบคุณ
ยินดีนะครับยินดีครับ
ครับผม ขอบคุณพี่กบสำหรับข้อมูลดีๆในงานวันนี้ด้วยครับ
ได้
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
เมื่อคนเยอะเธอ เท่าไร โอ้โห ขอบคุณจากใจพวกเราเลยครับผม หลายๆท่านอาจจะเคยเจอกันเมื่อหลายร้อยปีที่แล้วนะ หากไม่ตายหัวใจเหมือนเดิม จะนานเท่าไรเพื่อนเอ่ยกอดคอกันฝ่าฟัน ในวันที่ฟ้าลืม เพื่อนเอ่ย หากไม่ตายหัวใจเหมือนเดิม จะนานเท่าไรเพื่อนเอ่ยกอดคอกันฝ่าฟัน ในวันที่ผ่านเลย เพื่อนเอ่ย ค่อยพบกันใหม่ ลา ลาลา ลา ลาลา ลา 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 ลาลา
ดอกไม้เริ่มที่บานอรุณวันใหม่ สาขาออกดอกใบดังการจินนา เติมเต็มสิ่งที่หายใช้เงินซื้อมา สุกุรา สุกเกษมเลมปรี สุกุรา สุกเกษมเลมปรีดังโอ้ No, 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 no. ขันเมื่อวัน